สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พี่น้อง พามายามปลาค่ะ มาเอาปลา ปลาน้ำนาย่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง ย่าโทรตามว่าน้ำลวดคัก ได้มาเบิ่งน้ำนำกันค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งปลาค่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่มาพ้ออาน้อย อาน้อยเบิ่งแหน่เฮ็ดหยัง เบิ่ง โอ้ กำลังเลือกปลาน้อย มาเลือกใส่น้ำเลย พุ้นน่ะ เป็นตะกร้าเลยพุ้นน่ะ
พุ้นเป็นปลาพุ้น เอาเข้ามาโนนสุวรรณครึ่งหนึ่งแล้ว
เอ้ย เบิ่งเด้อ พุ้นเบิ่งน้ำลวดเด้อ น่านฟ้าเอ้ย น่านฟ้ามาเล่นน้ำเด้อ
โรงเรียนเป็นน่านฟ้าก็ได้
เรียนอยู่พุ้นแล้วค่ะ อันนี้ย่า ย่าเฮ็ดอันนี้พี่น้องดิ เลือกปลา
ปลาคอนี่ ในน้ำเนี่ย
ใส่
ปลาคอได้นี่ นี่อันนี้เด้
โอ้ ได้ผานี่ โอ้ ไปเบิ่งปลาในผาพุ้นน่ะ ฝนก็ตกนะพี่น้อง กล้องก็เปียก โอ้ พุ้นในผาพุ้น ตรงไว้พุ้น โอ้ ในผาขังไว้เด้พี่น้อง ไปเบิ่งพุ้น ทางพุ้นกับเนี่ยท่วมเข้ามาแล้วพุ้น น้ำไหล พุ้นไปเบิ่งปลาในกะละมังเนาะ นี่บ่นี่ ยายเด็กสิเลือกไหวบ่นี่พี่น้อง ป๊าด เอ้ย พุ้น แม่ ยามจักรอบแล้วนี่พ่อ โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง มีแต่โตงามๆ เลย พุ้น โอ้ย พุ้นเบิ่งแน่ พุ้น เอ้ย โตใหญ่ก็มีพุ้น
ปลารดอยู่นี่ นั่นเด้
เอ้ย เอ้ย น้ำลวด น้ำเยอะ หลายคัก หนาวเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาค่ะ ก็ เอายงอาน้อย ปู กับพ่อใหญ่พง เอ้ย ดอกบัวสวยจังเลย แม่ น้ำไหลแฮงคัก ป๊าด โอ้ย ต้องดึงขึ้นซอยกันหลายคนแล้วค่ะนี่ น้ำแฮงคักบาดนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเบิ่ง เอ้ย ลุงจิตเอ้ย ลุงจิต ยายหน่อยเอ้ย พุ้นน่ะ แม่ น้ำไหลแฮงคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งปลา แม่
เอามาจ่อๆ ก่อนค่อย
สร้างมันว่างั้น เอากระครอบคอดมันเจ้าขึ้นมาเลย เออ ว่าเหลือกระทางมัน เดี๋ยวค่อยอีก
ถอยก่อน อย่าได้ถอยก่อนพี่น้อง
ไปไล่มา
แม่บาดนี้
ไปไล่มา เอายกไว้ ไปไล่มานั่นละ
พุ่น ปลายังค้างอยู่พุ่นอยู่
ไปว่าได้ดอก แกยังมามาพี่ แกจะไปพุ่นยังมาเนาะ
จับขานี่แม่ จับขา
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ไปตามน้ำ
จับขา ไล่มาจากตอนั่นน่ะ แค่ตอนั่นน่ะ
พุ่น ซอยกันพุ่นนะ น้ำไหลแฮงพุ่นพี่น้อง ปลาอยู่ในผายังเต็มอยู่เลยพุ่น พุ่น เพิ่นนั่นกำลังไล่ปลาขึ้นมาอยู่ค่ะ เอ้ย น้ำไหลพุ่นพี่น้องพุ่น ไหลมาจากพุ่นกว่า ที่เฮาย่างมาเมื่อกี้นี่ค่ะ พุ่นน่ะ ไหลมาจากเทิงๆ พุ่น
ย่องตีก้นมา ย่องมันตีตีข้างใต้มา ไปมา
พุ่น พุ่น ไหลมาจากทางพุ่น
ข้อข้อมือก่อนก่อน เข้ามาก่อน
โอ้ มันแล่นขึ้นมา
เดี๋ยวทางมัน แล้วก็เอาอีกบาทหนึง
โอ้ มันต้องหลายคนซอยกันนี่ดีอะ
เอาไปดูด้วย
เออ
ดึงไว้
ค่ะคุณ โอ้ย ยามแป๊บเดียวยาม แป๊บเดียวยามพี่น้องเอ้ย
พอไปจับดึงไว้
ปลางามคักเด้อล่ะ
ปลาขาวแดงขึ้นหลาย
ปลายังสดๆ บ่มีตายเลยค่ะดิ มาเด้อ ใครอยากกินปลาหน่อย อุปลาหน่อยเด้อบัดนี้ สดๆ เลยค่ะ
กลัวก็ตาดีก้อยปลาลูกน้ำ
ใส่งวดก่อนน่ะ เอ้ย แตกสดๆ เลย สดๆ เลย นี่ค่ะ มือหนึ่งก็ถือฮ่มพี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ย ปลาค่อใหญ่กะนี่ ปลาใหญ่หลายโตอยู่ พุ่น ปลาเข็งแม่ใหญ่พร้อม โอ้ย เดี๋ยวให้ลูกนี่
ปลากระแยงมันสิบ่
ปลาตี อากะ เออ
ไม่สงวนนะคะ มาเลยค่ะ
เศร้าเอา เศร้าเอา บ่ย่านปลากระแยงเสีย
โนเวเลย ซาวอย่างเดียว
พุ่น พุ่น อันนี้ปลากระแยงเนาะ
ซาวอย่างเดียว
เอ้ย ปลาขาวกับแม่ใหญ่ ปลาเข็งกับแม่ใหญ่
ผู้ใดบ่มาบ่ให้กินเด้อ บ่ให้กินปลาหลุดเด้อจ้า ปลาหลุดใหญ่
เอ้ย เอา
บ่ได้กินได้จ้า มาเด้อจ้า
คุณบ่มึงปลาเข็งแม่นั่น โชว์เนี่ย ถือแน่ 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 เบิ่งได้นะ
อันนี้มันน้อยจ้า มันน้อย บ่ท่อเมืองอามันนั่นดอก
ปลาตะเพียนเหรอเนาะนี่เนาะ
อาตันปีซีพี
ปลามันย่าง ปลาตะเพียน
ปลาคอกระถึกหลายเด้ไปนะ
ปลาคอกระถึกหลาย
ปลาคอถึกหลาย พุ่นน่ะ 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 เต้าเดียวนะยาย
เนี่ยเนาะ
มันสิลงหลาย
เนาะ แม่ โอ้ย นอนเฝ้าอยู่นี่เป็นเขาอะ
เอ้ย ลงมาแต่เดียว มาเลยนะคะ ใครไม่เคยมา มาเลยนะจ๊ะ
แต่มันตกอีกมันขึ้นไปก็ตายมันสนาม
เอ้ย ยายเล็กสอน
ปลากระแยงไงเด้อนี่
ไหน นี่ก็ปลา
เอ้ย ปลาหลด ปลาหลด ปลาหลด
โอ้โห สอน สอน
นะ
เดี๋ยวเด้อ ไปหาเลือกปลาซอยยากับอากันเลยค่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่เนี่ย นี่ค่ะ ทีมงานเฮ็ดปลาเนี่ย เออ ทีมงานเฮ็ดปลา เบิ่งเนี่ยค่ะ ได้มาแล้ว ปลามาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ คุณยายอ้วน เอ้ย เฮ็ดปลาแดกยายอ้วน
ไข่ปลาเต็มท้องเลย
เออ ใส่ มีไข่ปลาพร้อม
ตัวน้อยๆ นึงไข่
นั่นยายอยู่
เอาไข่ออก
ขันปลาทั้งพุ่น
เอาไข่ออกเลย
มันปัดมืดโพดเนาะ นี่ปลาสาว
อยู่ในกะละมังก็บ่ตาย
เฮ็ดปลาแดก ปลาแดก ปลาแดก
บีบ บีบผิวพร้อมกินน่ะ
บีบก็มันเหงา บีบง่ายไง ก็แข็งๆ ก็ได้
โอ้ มันมืดเนาะ มันมืดโพด เอ้ย
เปลี่ยนน้ำให้ในปลา เดี๋ยวผมตักมาให้ใหม่อีกอันหนึ่ง
ก็คือร่าง
อันนี้แม่ป้าอยู่คันเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปลาที่เฮาไปมาจากบ้านย่านะคะ
กว่าสิลอยได้มันก็บ่าย 2 แล้วเนาะ ค่ำ
เออ